ทุกทางร่างกายไม่เท่าไหร่ แต่ทุกทางใจนี่ทั่วโลกดินแดนไม่มีใครจะ อยู่เหนือทุกข์ไปได้นั่น เพราะอะไรเพราะกิเลสเหนือโลกมันครอบโลก มันอยู่ในหัวใจของโลก นี่เมื่อเป็นอย่างนั้นไม่ว่าคนมีคนจนคนโง่คนฉลาดจะต้องเป็นนักโทษ ของกิเลสด้วยกันหมด ทีนี้จะอะไรเข้าไปแก้ก็ต้องเป็นธรรมเท่านั้นนอกจากธรรมไม่มี ที่จะแก้ทุกข์ทางใจของสัตว์โลกไม่มี มีแต่ธรรมเท่านั้นนี่เราก็ได้พิจารณา เวลาจะออกเพื่อชาติธรรมะด้านภายในจิตใจนี้เป็นอันดับหนึ่งแล้ว คราวนี้จะได้แนะนำสั่งสอนประชาชนทั้งหลายซึ่งห่างเหินศาสนามานานทั้งๆที่เป็นชาวพุทธ เราจะได้แนะนำสั่งสอนไปพร้อมกันกับด้านวัตถุ ด้านวัตถุจะถือว่าหนักก็ตามแต่ว่าหนักอย่าง เปิดเผย ทางด้านจิตใจนี้หนักอย่างลึกซึ้งภายในจิตใจเราพิจารณาไว้หมดแล้ว การออกช่วยชาติคราวนี้จะไปทั้งสองทาง เบื้องต้นจะเป็นด้านวัตถุไปเรื่อยๆแล้วมันก็เป็นไปตามนั้นผิดไหมล่ะพิจารณาดิ ด้านวัตถุเราก็ งดแล้วในการช่วยชาติออกศาสนาว่าการ หาจตุปัจจัยทานมา สงเคราะห์ส่วนรวม ก็ได้เป็นลำดับลำดา ในขณะเดียวกันก็เทศนาว่าการอรรถธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่ติดแนบอยู่กับกิเลสซึ่งอยู่ภายในใจเดียวกันจะต้องชะล้างด้วยอรรถธรรมจึงต้องนำธรรมออกแสดง ให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบบาปบุญคุณโทษบ้างซึ่งมีมาดั้งเดิม และแสดงผลอยู่ในหัวใจของสัตว์โลกทั่วไปหมด ไม่เว้นเลย นี่เราก็ได้ดำเนินตามนั้น เวลานี้ก็แสดงธรรมอยู่นี่ก็ออกแล้วอยู่ทั่วโลกแล้วนี่แสดงอยู่เวลานี้ออกทั่วโลก เรื่อยมาตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ นี่ธรรมะเข้าสู่จิตใจ คนที่ผู้มีนิสัยปัจจัยอยู่บ้าง ก็จะยึดอรรถยึดธรรมเป็นหลักใจชำระล้างสิ่งเลวร้ายทั้งหลายที่ มีอยู่ภายในใจมันแสดงกองทุกข์อยู่เวลาตลอดเวลานั้นให้ค่อยจืดจางเบาบางลงไป